แต่คุณแม่งไม่ได้ดูว่าโครงสร้างแม่งพังแล้วหรือยังนั่นน่าเขาเรียกว่าคนโง่บอกแล้วไงหน้ามึงเนี่ยใครก็ดูได้ นะครับด้านหลังคุณต้องเช็ค
เป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับในหัวข้อ ล้อมือสอง part two ละกันนะครับ part แรกที่ผมไปพูดก่อนหน้านี้นะครับผมพูดถึงว่าคนที่ต้องการล้อเอ่อคนที่ไม่ต้องการแต่งรถนะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะพูดถึงคนที่ต้องการแต่งรถแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้คลิปที่สองมันจะมีสาม อี พี นะ อี พี สุดท้ายจะเป็นเรื่องยางฉะนั้น อี พี ที่สองผมจะพูดถึงเรื่องของ คุณสมบัติของล้อที่คุณควรจะรู้อ่ะมาลองชมกันนะครับผมต้องบอกก่อนแหละว่าเวลาคุณมาซื้อล้อมือสองเนี่ยเอาเรามาดูชุดนี้กัน จำไว้นะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับมักจะโฟกัสความสวยงามของล้อที่ยังหลงเหลืออยู่ซื้อล้อเนี่ยนะจะต้องไม่เบียดซื้อล้อเนี่ยนะสีต้องไม่ลอกไม่ร่อนล้อเนี่ยจะต้องสวย ทุกคนฟังสิ่งที่ผมเตือนไว้นะครับ ถ้าคุณโฟกัสเรื่องความสวยงาม ร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยเขาก็เตรียมเอาความสวยงามมารอคุณอยู่แล้ว เวลาไปซื้อของมือสองหรือเวลาไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ จงจำเอาไว้ให้ขึ้นใจนะครับว่าสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการล้อเนี่ย ไม่พัง ไม่ใช่ล้อที่สวยนะเว้ย ล้อเนี่ยสวยล้อเบียด เบียดมารอบเลยทำสีได้ปะทำสีได้แต่ถ้าล้อโครงสร้างเสียล้อแตกล้อดุ้งมึงซ่อมได้ปะคำตอบคือซ่อมได้แต่ซ่อมกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องคิดนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจไว้ว่าของมือสองในตลาดแม่งเยอะของมือหนึ่งมึงยังเยอะขนาดนี้ของมือสองมึงเยอะขนาดไหนถูกปะฉะนั้นผมต้องบอกทุกคนก่อนแหละว่าล้อมือสองมีหลายประเภทอย่างพวกนี้ก็จะเป็นล้อ โอ อี เอ็ม บางคนอ่ะเรามาดูชุดนี้ชุดนี้ก็เป็นล้อแบบล้อญี่ปุ่น บางคนอ่ะหูพี่โหนกแม่งชุดหนึ่งไอพี่โหนกเนี่ยสภาพดีอยู่เลยมีเนี่ยอ่ะนะสมมติอันนี้มีรอยเบียดเห็นไหม เนี่ยรอยเบียดคนไม่ได้โฟกัส เพราะรอยเบียดเนี่ยบางคนบอกหูซ่อมสีปั๊บสีเสียแต่ผมต้องบอกคือสีไม่เกี่ยวไงคือสีเนี่ยมึงทุกวันนี้ร้านซ่อมล้อแม่งก็ซ่อมให้มึงได้ผมพูดถูกปะแต่กลับกันคือถ้าล้อมันโยนล้อมันคดมึงซ่อมได้ปะหรือถ้าล้อมันแตกล้อมันดุ้งมึงซ่อมไม่ได้ฉะนั้นเวลาไปซื้อล้อมือสองเนี่ยคุณทุกคนต้องโฟกัสเรื่องอะไรโครงสร้างล้อ คุณทุกคนไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องอะไรเรื่องการใช้งานเว้ยอ่ะมาลองชมตรงนี้ อ่ะมาลองดูตรงนี้เดี๋ยว อ่ะอันนี้ลองลองให้ชม อ่ะสมมติเรามาลองดู Quest ของรถคันล้อคันนี้ ดูหน้ามัน เนี่ย ล้ออย่างชุดเนี้ย ดุ้งห้าลูก สมมุติผมเอาล้อเนี่ยไปดัดดุ้ง ซ่อมสีใหม่ คำตอบคืออะไรล้อกลายเป็นของใหม่แล้วนะ ฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนนะเว้ยว่าการที่ทุกคนเนี่ยมามาซื้อของทุกคนต้องดูก่อนว่าล้อตัวนี้ใส่แล้วร้านมีการรับประกันหรือเปล่า ถ้ากูใส่แล้วกูสั่นนะใส่แล้วเฮ้ยมันจะเกิดปัญหายังไงปัญหาของมาของเรื่องสั่นเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าสั่นสั่นจากยางหรือสั่นจากล้ออีก นะครับเพราะว่าล้อยางหมดรถแม่งก็สั่นล้อแม่งดุ้งรถแม่งก็สั่นดูนี่ ปอกเปลือกคือคนทุกคนอ่ะมักจะโฟกัสเรื่องความสวยงาม แต่ตัวนี้ไม่เป็นรอยตัวนี้อุ้ยรถเป็นรอยอ่ะ ถ้ามึงโฟกัสรอยนะครับล้อแท้เขายังไม่ซ่อมรอยเลยแต่คำถามคือคุณทุกคนอ่ะโฟกัสล้อเรื่องรอยแต่ผมเนี่ยโฟกัสล้อเรื่องอะไรเรื่องดุ้งฉะนั้นบางคนเนี่ยเอาล้อมา เทิร์น ที่ร้านนะครับบางคนบอกโหพี่โหนกล้อมึง เทิร์น เยอะมากเยอะจริงนะครับฉะนั้นผมจะบอกทุกคนว่าบางคนเนี่ยห่วงราคา เทิร์น นะครับหลายๆคนลูกค้าแม่งก็จะพูดเสมอแหละล้อกูไม่ดุ้งเหี้ยใครแม่งจะบอกบ้างวะว่าตัวเองมีแผลผมพูดถูกปะอันนี้ลองมาแชร์กันถูกไหมคือบางทีว่าลูกค้าทุกคนต้องบอกเออขับมาก็ไม่ดุ้งเลยพี่โหนกไม่ดุ้งมึงไปขายสิครับผมถ่วงล้อให้ดูเลยทุกลูกฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าไม่สามารถโกหกเราได้ครับคือเวลาเราจะขายหรือเราจะซื้อของกันเนี่ยเราจะพูดความจริง นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ผมจะพูดความจริงให้ทุกคนฟังว่าวันนี้ที่คนมาซื้อของผมเนี่ย ซื้อไปคุณต้องได้อะไร มาขายของผมหรือมาเทิร์นผมคุณจะให้อะไรผมล้อพี่ผมไม่ดุ้งถ้าไม่ดุ้งพี่คงไม่เปลี่ยนเพราะวันนี้ล้อมาหาผมขึ้นเครื่องถ่วงโยนสามลูกโยนสี่ลูกดุ้งหนึ่งลูก ผมบอกทุกคนอย่างนี้นะครับผมแค่เป็นคนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเข้าใจไว้ว่า หลักตรรกศาสตร์ทุกคนอยากขายของได้ราคาแพงและทุกคนก็อยากซื้อของในราคาที่ถูกอยู่แล้ว และลูกค้าเนี่ย ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกคน คิดว่าร้านค้าไม่รู้แต่ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้เว้ยถ้าคุณคิดว่าการขายของมือสองมันง่ายเชื่อผมเลยนะอันนี้พูดไว้ให้คิดเลย เอาไปขายกันเอง นะครับเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ มันไม่ได้ขายของมือสองได้ง่ายขนาดนั้นอย่างตัวผมเองเนี่ยผมมีร้านหน้าร้านขนาดนี้นะ ผมขายล้อมือสองไม่ได้เลย นะครับฉะนั้นผมบอกแล้วว่าทุกคนแม่งกำลังอยู่ในจุดที่กำลังสับสนและพยายาม เข้าใจหรือไม่เข้าใจที่แตกต่างกัน นะครับฉะนั้นวันนี้ผมแค่จะบอกทุกคนว่าเวลาซื้อล้อถ้าเป็นล้อมือสองถ้าเป็นล้อแท้คุณต้องโฟกัสเรื่องสีเพราะถ้าคุณซื้อล้อแท้แล้วคุณไม่โฟกัสเรื่องสีล้อซ่อมราคาตกผมพูดถูกไหมใครใช้โวกเลล้อแม่งซ่อมสีราคามันตกนะต่อต่อมากลับกัน เอ่อเรื่อง เอ่อเรื่องซ่อมสีคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของเอ่อโครงสร้างล้อ โครงสร้างล้อเนี่ยทุกๆลูกเนี่ยมันต้องไม่แตก นะครับต่อให้ล้อมันสวยหรืออะไรก็แล้วแต่บอกแล้วไงหน้ามึงเนี่ยใครก็ดูได้ นะครับด้านหลังคุณต้องเช็คล้อมีรอยดุ้งไหม คำว่าดุ้งคือบุบ แตกคือมีรอยร้าว คนทุกคนนะครับล้อเขาเป็นรอยเนี่ยรอยถูนะมึงไม่ต้องไปซีเรียสรอยถูมึงซ่อมได้เหมือนเสื้อที่ขาดมึงเย็บได้แต่มันเห็นรอยเย็บถูกปะฉะนั้นทุกคนจะต้องโฟกัสไว้ว่าวันนี้คุณจะทำอะไร คุณอยากได้ล้อเพื่ออะไร นะครับถ้าคุณต้องการล้อที่ไม่ไม่สั่นมึงต้องรอซื้อล้อที่มันไม่คด แล้วมึงจะไปทำสีฉะนั้นแปลว่าคุณฉลาดแต่ถ้าคุณแม่งซื้อล้อที่สวยแต่คุณแม่งไม่ได้ดูว่าโครงสร้างแม่งพังแล้วหรือยังนั่นน่ะเขาเรียกว่าคนโง่นะครับฉะนั้นผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าเวลาไปซื้อของมือสองอ่ะคิดเยอะๆนะครับไม่มีของถูกบนโลกใบนี้พอทุกคนก็อยากขายของแพงและทุกคนแม่งก็อยากซื้อของในราคาที่ถูกผมพูดถูกไหมใครก็อยากขายของได้กำไรเยอะลูกค้าก็อยากขายของมือสองให้ได้กำไรมากๆฉะนั้นผมจะบอกว่าหลักการพวกนี้มันอยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้วแต่บางคนแม่งไปซื้อมาไปซื้อของกับผีมาไปซื้อของที่ไม่มีตัวตนเห็นแก่ราคาที่ถูกสุดท้ายก็โดนโกงกันนะครับผมจะบอกทุกคนว่าระวังไว้นะครับผมพอดีไม่มีอะไรละผมโหนกปีสองพันสิบสามออกมาให้ทุกคนเข้าใจว่าวันนี้คุณจะซื้อล้อมือสองคุณต้องดูอะไรคุณจะซื้อยางคุณต้องดูอะไรนะครับผมก็ฝากร้านหน่อยนะครับร้านผมมีสองสาขาที่นี่สาขาบางใหญ่นะครับแล้วก็ที่นู่นสาขาติวานนท์นะครับสะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสวัสดีครับ